ต้นมันปูนะคะ ต้นมันปูผักพื้นบ้านปักใต้บ้านเราค่ะ เป็นผักพื้นบ้านของภาคใต้นะคะ ปู ใช้รับประทานคู่กับ แกงเผ็ดๆน้ำยาขนมจีนรวมไปถึง อาหารอีสานอย่างส้มตำหรือลาบนะคะ ทานแก้มก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะยอดมันปูนะคะ นอกจากนั้นไป ผัดกับไข่นะคะ ผัดไข่ค่ะผักเขียงอะค่ะก็อร่อยค่ะ ผักเขียงและผักเหลียงคล้ายๆกันนะคะ ลวกกะทิก็อร่อยค่ะ นำไปลวกนะคะจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ ยอดมันจะมีรสชาติหวานๆนะคะ หวานๆมันๆนะคะเขาก็มันปูค่ะ ค่ะนี่คือยอดอ่อนๆนะคะ ยอดสีเนี้ยสีออก เขียวๆเหลืองๆนิดนึงเนี่ย นี่ค่ะกำลังอร่อยนะคะ ยอดอย่างเงี้ย กินคู่กับขนมจีนเข้ากันที่สุด ส่วนมากร้านขนมจีนใน ภาคใต้นี่มียอดมันปูเป็น ผักที่ว่าตั้งอยู่บนโต๊ะเลยนะคะ ยอดมันปูใบบัวบก อย่างเงี้ยค่ะ ผักกาดนกเขา นี่ค่ะปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วนะคะ ต้นนี้ต้นอายุ1 ปีค่ะ นี่ปลูกได้1 ปีเนี่ยนะคะปลูกง่ายๆเลยค่ะ ตัดกิ่งมา คืบหนึ่งนะคะ กิ่งเขียวๆแล้วก็ปักเลยค่ะ บนดินแล้วก็งอกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตัดให้สั้นอยู่นะคะ เพราะมันจะโตเร็วมากชนิดนี้ เขาบอกว่ามันจะมีอยู่2แบบนะคะ ในน้ำกร่อยกับ ที่สูงนะคะเขาบอกว่ามันมี2ชนิดแต่รสชาติคล้ายๆกันค่ะ เหมือนกับว่าแบบนี้จะใบใหญ่กว่าค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ไร่นา garden นะคะ วันนี้อยู่กับผักพื้นบ้านนะคะ ยอดมันปูค่ะ เป็นผักพื้นบ้านของปักใต้เราค่ะ ซึ่งที่เห็นนี้ยอดมันปูนี้จะมีรสชาติหวานๆมาค่ะ เขาจะนิยมรับประทานคู่กับแกงเผ็ด แกงไตปลาหรือว่าทานคู่กับขนมจีน นี่ค่ะปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วมากยอดมันปูนะคะ นี่ต้น1 ปีนะคะ ที่มองเห็นนี่ปลูก1 ปีแล้วก็โตขนาดน่ะ มีสรรพคุณทางยาก็เยอะแต่ว่าที่เขานิยมรับประทานเขาบอกว่าเป็นผักพื้นบ้านที่ชะลอวัยค่ะ มีคุณค่าสารอาหารนะคะมากกว่าเบอร์รี่อีกนะคะ แล้วก็มีลูทีนบำรุงสายตาได้ด้วยค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ แค่เราปักกิ่งลงไปนะคะ เนี่ยเรากิ่งแบบเขียวๆอย่างนี้นะคะ กิ่งอย่างเงี้ย แค่นี้ค่ะ ตอนเอามาก็แค่คืบเดียวอย่างเงี้ยเราปักไปก็ติดเลยนะคะ ปลูกแล้วก็เก็บกินมานี่1 ปีเต็มแล้วนะคะ ต้นนี้นี่ค่ะ แต่ก็ตัดไม่ให้สูงเยอะนะคะ เพราะจะกินยอดอยู่ตลอดค่ะ นิยมนำมาทำเป็นลวกกะทิหรือว่าเอามาผัดไข่ได้ค่ะสวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วค่ะ10 ท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไร่นา garden ค่ะ ช่องเพื่อเกษตรนะคะสินค้ามีการนำเสนอต้นไม้ต่างต้นไม้พื้นบ้านนะคะ ต้นไม้ท้องถิ่นของทางภาคใต้ค่ะ ที่เรามีในท้องถิ่นเรานะคะ ที่เห็นนี้ก็คือยอดมันปูค่ะ นี่ค่ะ บางคนก็บอกว่าเรียกว่านกนอนทะเลค่ะ นี่ค่ะ ผักที่เรานำมาผัดกับไข่ก็อร่อยนะคะ เอามาแกงก็ได้ค่ะ ลวกกะทินะคะ ก็อร่อยแล้วก็กินกับลาบกินกับส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ยอดมันปูนะคะ มันๆนะคะ เหมือนคล้ายๆมันปูเลยเรียกว่ามันปูค่ะ มันแล้วก็หวานด้วยนะคะเนี่ยยอดขนาดกำลังดีเลยนะคะนี้ค่ะ นี่ก็คือใบแก่ๆจะเขียวๆนะคะ นี่ค่ะ ยอดอ่อนเวลาเราเด็ดไปกินนะคะ พืชชนิดนี้มันปลูกง่ายแล้วมันโตเร็ว แล้วก็เวลาเราเด็ดไปกินนะคะ เนี่ยอย่างยอดอ่อนมันอยู่ที่ยอดอย่างเงี้ยเด็ดไป เด็ดตรงนี้ไปก็ได้ค่ะ ส่วนมากเขาจะนิยมกินกับขนมจีนนะคะ มีเกือบทุกร้านขนมจีนทางปากใต้ค่ะ ต้องมียอดมันปูคู่อยู่บนโต๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังน่าทานมากเลยค่ะ กินดิบหรือว่ากินสุกได้หมดค่ะ หวานแล้วก็มันมากค่ะ มีประโยชน์นะคะ มีสารชะลอความแก่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ เขาบอกว่ามีเยอะกว่าตระกูลเบอร์รี่อีกค่ะสำหรับยอดมันปูนี้นะคะ ถึงเป็นที่นิยมกันเยอะค่ะ แล้วมันกินง่ายนะคะ มันไม่มีรสฝาดด้วยมันหวานแล้วก็มันค่ะ กินกับลาบกับส้มตำนี่เข้ากันมากเลยค่ะ นี่ค่ะหรือเราก็กินพวกปิ้งย่างนะคะพวกไส้อั่วไส้กรอกนะคะแล้วเราก็แก้มด้วยยอดมันปูนี่ก็อร่อยค่ะ ค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ ช่องไร่นา garden ของเรานะคะอยู่ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ นำเสนอผักพื้นบ้านผักพื้นเมือง ต่างๆนะคะแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าที่เรามีในท้องถิ่นค่ะ ที่เราไปเห็นไปพบไปเจอมานะคะแล้วก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมค่ะ ที่เห็นอยู่ต้นนี้ก็คือต้นมันปูค่ะ หรือว่ายอดมันปูนั่นเองค่ะ ปลูกง่ายนะคะใส่กระถางปักกิ่ง สักประมาณเดือนหนึ่งก็ได้กินแล้วค่ะแตกยอดขึ้นมาสวยแล้วค่ะ กระถางเดียวเราปักหลายๆอันก็ได้ค่ะประดับบ้านนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะอายุ1 ปีนะคะแตกเป็น2กิ่งค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเคยทานกันบ้างหรือเปล่าคะทักทาย บอกกันบ้างค่ะ นี่ค่ะพืชท้องถิ่นใต้นะคะ เป็นพืชที่โตเร็วมากนะคะสูงต้นจริงๆถ้าเราตัดแต่งนี่สูงเป็น 10-20 เมตรเลยค่ะ โตไวมาก10นี่คือคนโอบได้แล้วค่ะ เพราะมันโตเร็วค่ะแต่ส่วนมากเขาจะปลูกแค่1 เมตร2 เมตรไม่เกินนี้นะคะ เพราะว่าตัดแต่งง่ายแล้วก็ยอดมันออกมาเร็วมากค่ะ มีทักทายมาแล้วนะคะให้ค่ะ KJ นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ไร่นา garden ค่ะเรานำเสนอ พืชผักไม้นะคะในท้องถิ่นค่ะ นี่ค่ะ ยอดมันปูนะคะยอดมันปูของเรานี้มีหลากหลายประเทศนะเขาบอกว่าแถบทางตอนใต้มาเลเซีย อินโดนีเซียหรือว่าแม้แต่ญี่ปุ่นเองก็มีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะมีสติกเกอร์มาแล้วนะคะคุณ KJ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะมาชมยอดมันปูสวยๆกันนะคะ ผักพื้นบ้านของเราค่ะ ผักพื้นใต้บ้านเรานะคะ ค่ะเคยทานกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าเคยมาปักใต้ที่ร้านขนมจีนนะคะจะเห็นว่ามียอด ผักชนิดนี้อยู่ค่ะแล้วก็ปัจจุบันตามร้านส้มตำก็มีนะคะเขาไว้ลูกค้าได้แกล้มกับส้มตำกินกับ ลาบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผักกินคู่กับส้มตำกับลาบก็อร่อยรวมไปถึงไส้กรอกไส้อั่วก็ทานได้นะคะ หรือเราจะไปห่อพวกเราปิ้งย่างนะคะ ปิ้งย่างหมูอาหารแบบเกาหลี เราก็ปิ้งย่างแล้วก็ห่อด้วยใบมันปูแล้วก็กินค่ะ มันจะหวานจะมันนะคะ มันจะเข้ากันดีค่ะ โดยเฉพาะอาหารเป็นพวกปลาพวกอาหารทะเลอร่อยค่ะ หวานหวานมันๆแก้เลี่ยนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะดูยอดชัดๆนะคะ ยอดอ่อนๆค่ะ คุณเคเจค่ะยู ให้แล้วก็มีสติกเกอร์แล้วก็มียูน่ารักมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อาจจะไม่แน่ใจว่าเป็นชาวไทยหรือเปล่าคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะ ค่ะ ช่อง ของเรามีท่านผู้ชมหลากหลายประเทศนะคะ ทักทายกันมาแชทกันเข้ามาได้ค่ะ นี่ค่ะ